เขาเป็นคนหนึ่งเลยนะคะ ที่ผิวหน้าเนี่ยค่อนข้างมันแล้วก็เป็นสิวง่ายนะคะ เคยไปใช้พวกโฟมล้างหน้าต่างๆ ที่มันช่วยกับขจัดความมันบนใบหน้า แต่ว่าผลลัพธ์ก็คือใช้แล้วหน้าแห้งเอียดเลยค่ะ หน้าก็คือขาดความชุ่มชื้นสุด แต่ว่าเขาเนี่ยได้มาลองตัว BK Acne สบู่โฟมรบสิวตัวเนี้ยก็คือแบบ มันตอบโจทย์คนที่มีปัญหาผิวหน้ามันแล้วก็เป็นสิวและแพ้ง่ายแบบเขามากเลยค่ะ ในซองนะคะก็จะมีตาข่ายถุงตีโฟมมาให้แบบนี้เลย ไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวไหมแต่เขาเนี่ยก็คือชอบเวลาแบบว่าเนื้อโฟมนุ่มๆเหมือนเนื้อวิปมาโดนที่หน้านะคะ ก็จะเอาตัวสบู่เนี่ยมาถูมาถูให้เกิดโฟมเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าตัวโฟมเขาเนี่ยมีความเนียนนุ่มเหมือนเนื้อวิปเลย ใครที่ชอบโฟมเยอะๆนะคะ ก็ตีโฟมจนกว่าจะได้ปริมาณโฟมที่เราเนี่ยถูกใจที่เราต้องการนั่นเองค่ะ คือตอนล้างหน้าจะมีความแบบว่ากลิ่นหอมส้มยูสุอ่อนๆนะคะทำให้เวลาล้างไปแล้วเนี่ยยิ่งฟินกว่าเดิมอีก
อา
ขอพูดถึงเรื่องสารสกัดบ้างนะคะ ตัวเนี้ยเขาก็จะไม่มีสารเคมีอะไรต่างๆนะคะ ไม่มีสาร เอส แอล เอส ไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนนะคะ และ เอ็ม ไอ ที นะคะ ที่ก่อให้เกิดการแพ้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาจะมีสารสกัดจากพวกส้มยูสุวิซีเอ็นอีที่ช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดูใสนะคะ แล้วก็ยังมีสารสกัดจากใบบัวบกที่จะช่วยในเรื่องลดสิวนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นนวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ จะมี amino acid นะคะ จากญี่ปุ่นที่ช่วยทำให้วิปโฟมเนี่ยมันเป็นฟองนุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ และยังมีสารสกัดจาก Clover Flower นะคะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยรูขุมขนกระชับหน้าเรียบเนียนขึ้นค่ะ และมี zinc ที่จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยไม่มันระหว่างวันนั่นเองค่ะ คือตัวเนี้ยเขาจะช่วยขจัดความมันได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ระหว่างวันเนี่ยหน้าแทบไม่มันเลยค่ะ เขาเลยคิดว่าเออใช้ไปแล้วน่าจะแห้งเอียดหรือเปล่า แต่ว่าไม่เลยจ้าหลังล้างแล้วนะคะ ผิวหน้าจะคงความแบบชุ่มชื้นอยู่ค่ะ คือปกตินะคะ เวลาเป็นสิวเนี่ยต้องใช้เจลแต้มสิวใช่ไหมคะ แต่ว่าสบู่ตัวเนี้ยมันช่วยทำให้สิวเนี่ยยุบเร็วขึ้นด้วยค่ะอาแปะ before after ให้เห็นกันเลยนะคะ รู้สึกว่าผิวหลังใช้อ่ะมันมีความแบบอิ่มฟูขึ้นแล้วก็รอยสิวแล้วก็สิวต่างๆเนี่ยค่อนข้างลดลงค่ะ ก็ใครที่มีปัญหาผิวมันผิวเป็นสิวหน้าแพ้ง่ายนะคะ เขารู้สึกว่าตัว BK Acne สบู่โฟมลบสิวตัวเนี่ยก็คือตอบโจทย์เลยค่ะ แล้วราคาของเขาอะเพียงแบบ ห้าสิบเก้า บาทถูกมาก แล้วก็หาซื้อได้ง่ายๆตามพวกเซเว่นทุกสาขาแล้วก็ Makro เลยค่ะ ดีงามอ่ะเลิศไปตามนะคะ ไปจัดเลยค่ะ